สวัสดีค่ะ เบิ่ง เจ้เพิ่นกำลัง ตำครกตำสากอยู่ สิคั่วบักพริก แกะหอม แกะตะไคร้ เฮ็ดน้ำพริกแม่ค่ะ แกะไว้บักหลาย แล้วก็เอาไปล้าง ล้างแล้วแล้วก็เอามาคั่ว สวัสดีค่ะ ค่ำแล้ว ทันได้อาบน้ำมื้อนี้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยหมู่เพิ่นอยู่ ทันได้อาบน้ำอยู่จ้ามื้อนี้ โอ้ย แต่ว่าแม่เข้าบ่อนนอนแล้ว บ่ได้นอนง่ายเด้ค่ะ มื้อนี้ 5 ทุ่มก็บ่ได้นอน ยามมื้อแลง หมู่พี่สาวเพิ่นก็มาเล่นนำ เพิ่นเฮ็ดน้ำพริกขาย แกะหอม แกะกระเทียม มีน้ำพริกข่า น้ำพริก แกะหอม แกะกระเทียม คั่วพริก ปลาร้าสับก็ต้องคั่วซะก่อน ให้มันแห้งๆ แล้วจั่งเอามาเฮ็ด ปลาร้าสับให้มันสุกก่อนนะจ๊ะ บ่รู้หมาตัวนั้นมันได้กินข้าวไปบ่ คั่วพริกแล้วก็เอามาตำ แกะหอม แกะกระเทียมแล้วก็เอาไปล้าง ข่า ตะไคร้
คือว่ามันติดคาหน่อยเลย
งวดนี้ติเจ๊
อืม
ข่าอั่นหลายกว่าตะไคร้ติเจ้าว่ามันจั่งใด
ตะไคร้หลายกว่าข่า
ข้อยว่าข่าบ่หลายปานใดงวดนี้
อืม
100 หั้นเทื่อเราฝานออกได้มันหัวใหญ่ได้เต็มกระจาดเต็มอันนั้นเดะเนาะเจ๊หลอด
อืม
อันนี้ฝานออกมันได้น้อยมันหัวน้อยแหมเจ๊
อืม
ข่าบ่งาม ตำบักพริก ตอนเย็นๆแต่ข้าวยังไม่ได้กินบางคนก็ยังไม่ได้กินข้าว ต้องทำทุกวันทำตลอด ถ้าว่างก็ทำ เพื่อที่มันจะเดินได้เร็วๆเข่าจะไม่ได้ ติดกัน อ๋อเจ๊หลอดแหมเราก็เก่งแต่ว่าตำ
เป็นไง
ได้แหลกไวคัก แต่ว่าถ้ามันเย็นมันสิตำยากเนาะเจ๊หลอด
อืม มันบ่สมใหญ่เกินไปนะ
อืม
จะได้ตำเลย
นอนอยู่นอกบ้านเด้จ้ะ ผู้เฒ่าบ้านนี่นะ คนแก่ทั้งหมู่บ้านนี้เขาจะไม่นอนในบ้าน เขาจะนอนอยู่นอกบ้าน ในบ้านก็มีลูกหลานเข้าไปนอน โอ้ย ถ้าเป็นเด็กน้อยนี่ ขามันก็สิเซาง่ายอยู่ นี่มีอายุแล้วมันก็ เอาเข้าตาบ่ ยังเลยค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ